ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับและนี่คือช่วงรู้ไปหมดครับผม
ค่ะ
กับฟิตเนสคลับเป็นสถานที่หาคู่ฟิตเนสคลับของเรานะครับหรือว่ายิมเนี่ยก็ได้รับการคลายล็อกแล้ว
ค่ะ
เปิดให้บริการได้ตามปกติแล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าคนก็จะเริ่มเข้าไปฟิตเนสกันมากขึ้นไปยิมกันมากขึ้นซึ่งอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่าฟิตเนสคลับนะครับเป็นมากกว่าสถานที่ออกกำลังกาย
ใช่ อืม อืม
บางคนนะครับเป็นใช้เป็นสถานที่ในการทำให้ตัวเองมีความสดชื่น
เออกระชุ่มกระชวย
นะฮะ กระชุ่มกระชวยเบิกบานใจ
เออ
หาแรงบันดาลใจในการไปฟิตเนส
เออเหมือนแบบหาแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายอ่ะเอาจริง่เรื่องนี้สำคัญนะ
ใช ใช่ครับ
บางทีมันเกิดด้วยตัวเองไม่ได้มันก็ต้องหาปัจจัยภายนอกช่วย
นั่นคือ
นั่นคือ
เพศตรงข้าม
อ่า <laughs> มันก็มีส่วนบ้างเพราะว่าอะไรในการที่เราออกกำลังกายเราก็อยากจะดูแลตัวเองให้ตัวเองดูดีเพราะฉะนั้นการไปเพื่อที่จะให้ตัวเองดูดีบางทีมันก็ต้องมีปัจจัยอย่างนี้แหละนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่ามันเคยมีการสำรวจมาแล้วจากเว็บไซต์หาคู่ออนไลน์นะคะที่ชื่อว่า
ครับ
Canuddle เนี่ย Canuddle แปลว่าจูบกอดด้วยความรักใคร่นะคะ
ครับ
คือเขาเนี่ยเป็นเว็บไซต์หาคู่ยอดนิยมที่อังกฤษทำโพลสำรวจสมาชิกของเว็บเนี่ยนะคะประมาณ 1,500 คน แล้ว 62% คนโสดเนี่ยเห็นว่าฟิตเนสคลับเนี่ยเป็นสถานที่ที่ดีในการหาคู่
เออ
มันดี
และอีก 75% นะครับเห็นว่าการหาคู่ที่ฟิตเนสคลับ ดีกว่าการไปหาคู่ที่ผับบาร์
อุ้ยอันนี้เห็นด้วยมาก
เห็นด้วยมากเช่นกัน
จริงๆเอาไป
คนจะรักษาสุขภาพคนจะมีร่างกายที่ดีก็ต้องอยากมีคนที่แบบดูแลตัวเองไปด้วยกันเนาะ
ใช่อะนอกเหนือจากเรื่องของการแบบดูแลตัวเองเนี่ยสำหรับคนที่ไปฟิตเนสกับคนที่ไปผับบาร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นอกจากนี้คือเหมือนคนจะมองว่าการที่คนไปผับบาร์แล้วไปเจอใครที่นั่นอ่ะมันคือเหมือนกับสถานที่ของการที่เราไม่ได้อยากจะจริงจังกับใครอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นึกออกไหม แต่ถ้าคุณอยากจะแบบเจอคนที่ดูแลตัวเองอ่ะพูดง่ายๆว่าเจอคนจริงใจมากกว่า
ครับ
ก็ฟิตเนสเนี่ยแหละ
อ่า
อืม
ลองหาดูลองหาดูเผื่อเจอนะครับ
ไอ้ ไม่ถึง
และอีก 53% เขาบอกว่าการถูกชะตากับใครในฟิตเนสคลับ จะสบตาหรือพูดคุยด้วยเพื่อแสดงให้เห็นถึงความ ต้องตาต้องใจ
อื
เหมือนถูกชะตา
ม ค่ะ
เจอคนที่สบตาเรามองเราอยากคุยด้วย ก็จะเป็นคนที่ถูกชะตากันเงี้ย
ไม่ใช่ถูกชะตาอยู่ฝั่งเดียว
ใช่
อีกคนนึงอะไรอ่ะ
เออ
มองอะไร 64% ค่ะของผู้ชายก็บอกว่าชอบที่เวลาคนอื่นเนี่ยมองรูปร่างของตัวเองด้วยความชื่นชมเวลาแบบเบ่งกล้ามออกกำลังแบบ <coughs> อ่ะคนมองโอ้ชอบ <coughs> เบ่งอีกทีไหนลองเบ่งกล้ามซิเบ่งกล้าม
อืม ครับ
นั่นเบ่งแล้วเหรอ อันนั้นเบ่งหรือเต้นหรืออะไร
เนี่ยเอามาขายผมอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เอาขายไง
เขาชอบเวลาผู้ชายเบ่งกล้ามเหรอ
ผู้ชายอะชอบเวลาที่คนอื่นมองเวลาตัวเองเบ่งกล้าม
อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมเห็นด้วยกับเปอร์เซ็นต์นี้เขาบอกว่า
อะไรคะ
91% ครับของผู้ชายบอกว่า ผู้หญิงที่ออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกนิดๆเนี่ยจะดูเซ็กซี่มาก
หรอ
ใช่เวลาแบบ นิดเดียวพอนะ
ถ้าเปียกหมดเลยอะ
ไปเอาไดร์เป่าไปเอาไดร์เป่าก่อนอาบน้ำก่อนดีกว่า
อาบน้ำเถอะ <laughs> ให้เอาไดร์เป่าก่อนด้วย
ใช่
คุณก็ซักแห้งได้เหมือนกันเนาะ
<laughs> นิดๆพอ กำลังดูเซ็กซี่ครับ
อ๋อเหรอจริงเหรอผู้ชายชอบอย่างนี้เหรอ
ใช่ผู้หญิงชอบไหม
ถ้าออกไม่เยอะอะโอเค
เหมือนกับอันนี้นะครับที่เขาบอกว่า 62% ของผู้ชายที่ออกกำลังกายแล้วก็เหงื่อออกเนี่ยนิดๆนะนิดๆพอจะดูเซ็กซี่
ผู้หญิงจะมองว่าเซ็กซี่เหมือนกัน จริงแต่อย่าออกเยอะมากนะคะ
ครับผม
แล้วก็ 45% ของผู้ชายเนี่ยมักจะเน้นการออกกำลังกายแบบเสริมสร้างกล้ามหน้าอก
จริง
ช่วงนี้
โอ้โหไปกองกันอยู่แต่นั่นแหละเครื่องเล่นนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมผู้ชายชอบอ่ะ
มันเหมือนมันเป็นจุดถ้าเล่นให้ใหญ่สุดน่ะก็คืออยากให้นมมันใหญ่สุด มันมีพอมัน
หรอผู้ชายอยากนมใหญ่เหรอ
เวลามันใส่เสื้อไงอกผายไหล่ผึ่งผู้ชายอกสามศอก คำโบราณนึกออกไหม
อ๋อ
แล้วก็ต้องคือมีกล้ามอกแล้วก็มีซิกแพคก็คือจะดูแบบแข็งแรงแล้ว
มันก็จะดูแมนใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อส่วนผู้หญิง
ครับ
39% ของผู้หญิงเนี่ยเน้นการออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามก้น
เขารู้นะว่าผู้ชายมองอะไร
ผู้หญิงนะอันนี้พูดในฐานะผู้หญิงเขาไม่ได้รู้ว่าผู้ชายจะมองอะไรแต่เขารู้สึกว่าการที่มีกล้ามก้นน่ะมันใส่เสื้อผ้าสวย
ครับ อ๋อใส่กางเกงยีนแบบพวกกางเกงรัดรูปอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่คือไม่ใช่ใส่แล้วเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยรู้สึกว่าใส่แล้วมันไม่เต็ม
ครับผม
อืม
31% ครับของผู้หญิงให้ความสำคัญกับเสื้อผ้าหน้าผมเวลาไปฟิตเนสมาก
อืม
อันนี้จริงสังเกตได้จาก IG ของพี่เดีย นะครับคือบางคนนะไม่รู้ว่าไปออกกำลังกายจริงหรือเปล่าแต่ต้องเต็มยศไว้ก่อนโอ้โหหน้าเต็มเลยชุดมาเต็มเลย
อืม ให้หมายถึงพี่เหรอ
ไม่พูดถึงคนอื่นด้วย
อ๋อพี่มีเหตุผล
เพราะว่า
เพราะว่าพี่ไปออกกำลังกายหลังจากที่ทำงานเสร็จ อ่ะเงียบเลยไม่เชื่อเหรอ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องหน้าเต็ม
ใช่เพราะว่าไปทำงานมาเราก็แต่งหน้ามาไงแล้วเราก็ไปออกกำลังกายต่อเราก็ไม่มีเวลาได้เช็ดหน้า
อ๋อนี่คุณเป็นอีก 46% ของผู้หญิงนะครับที่เขาบอกว่าแต่งหน้าเวลาเข้าฟิตเนสออกกำลังกาย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเวลาที่เราแต่งหน้าปุ๊บเนี่ย เวลาเจอเหงื่อเวลาที่เราแบบ เจอสิ่งสกปรกอ่ะมันก็จะเกิดสิวง่ายป่ะเวลามัสคาร่าไหลอะไรคุณไม่กลัวบ้างเหรอ
ไม่ก็พอถึงจังหวะที่ไหลมาหรือเลอะมาก็ไปล้างไปเช็ดออกแค่นั้นเลยแต่ตอนแรกไปมันไม่มีเวลาไง
แต่ต้อง อ๋ออ้างไม่มีเวลา
ไม่ได้อ้างพูดจริงๆ
ต้องสวยไปก่อนว่างั้นเถอะ
ไม่ได้อ้างพูดจริงๆคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ในโพลสำรวจมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเกือบครึ่งอะแต่งหน้าเวลาเข้าฟิตเนสค่ะ
อืม ครับ
อย่างที่กันบอกว่าถึงแม้จะรู้แหละเดี๋ยวมันก็ไหลเครื่องสำอางมันไม่เกาะหน้าหรอกเขาก็ยังรู้สึกว่าแล้วยังไงก็โอเค
อืม แต่ก็เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ถึงประมาณเกือบครึ่งของโพลสำรวจเมื่อสักครู่นี้นะครับของผู้หญิงเนี่ยบอกว่าแต่งหน้าเข้าฟิตเนสเหมือนกัน
อืม
นะครับก็จะมีใน YouTube นะที่เขามีการสอนแต่งหน้าธรรมชาติลองไปดูกันนะครับคนที่เข้าฟิตเนสแล้วก็อยากจะแต่งหน้าเข้าไปเอาแบบธรรมชาติพอเพราะว่าถ้าเราโบ๊ะไปเต็มเนี่ย
ค่ะ อืม
คนที่ไปเล่นด้วยจะรู้เลยว่าโอ้ยนี่มาถ่ายรูปแล้ว ให้มันธรรมชาตินิดนึงนะจะดูดี
เออ ใช่ใช่มันก็มีเทคนิคในการสอนนะคะไม่ใช่แบบว่าแต่งเต็มไปเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะบอกยังไงดีอ่ะเราจะแนะนำอย่างนี้ละกันว่ายิ่งในช่วงนี้ฟิตเนสมันเปิดแล้ว
ครับผม ครับ
ถ้าจะไปจุดประสงค์หลักของเราอ่ะโอเคมันคือการออกกำลังกายให้คิดอย่างนี้ไว้ก่อน
ครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเราแค่รู้สึกว่าทำให้เวลาคนที่หันมามองเราอ่ะมันดูไม่น่าเกลียดก็พอ
อ่า
ไม่ใช่ไปหัวกระเซิงหน้าแบบหน้าจืดไม่มีคิ้วเลยอะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจจะตกใจไปแบบแค่ให้พอดูดีแต่ว่าไม่ต้องเยอะเกินไปก็ได้
ก็จะเป็นเทรนด์นะเหมือนช่วงนี้เวลาที่คนไปฟิตเนสถ่ายรูปอ่ะ ก็จะลงรูปปุ๊บก็จะเขียนว่าอ่ะ
ใช่
ถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับบ้านได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยได้เห็นกันบ่อยมาก
เออใช่จนเป็นแคปชั่นแบบนั้นไปเลยเนาะ
แต่จริงๆก็ออกกำลังกายกันแหละผมรู้
ใช
ทุกคน่ที่ไปนะฮะก็ไม่อยากเสียเวลาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ